เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของกีฬากันในค่ำคืนนี้กันครับ โดยเฉพาะครับได้มีการเปิดนะครับกีฬาสาธิตนะครับกีฬาโป๊กเกอร์ครับหรือโป๊กเกอร์นะครับ World Poker Tour นะครับ Prime Thailand Exhibition สองพันยี่สิบห้า ครับซึ่งทางคุณกฤษดาตันเทิดทิศนะครับเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬามองว่าอีเวนต์ ของโป๊กเกอร์ครับจะช่วยสร้างรายได้ให้กับประเทศไทยครับไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาทต่อปี โดยเมื่อ วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาครับนายกฤษดาตันเทิดทิศนะครับเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาครับได้เป็นประธานในพิธีเปิดการสาธิตการแข่งขันโป๊กเกอร์แบบทัวร์นาเมนต์ครั้งแรกในประเทศไทยในงาน World Poker Tour Prime Thailand Exhibition สองพันยี่สิบห้า โดยมีทางท่านพลตำรวจตรีรัฐสัญญาเพียรสมภารครับนายกสมาคมกีฬาโป๊กเกอร์แห่งประเทศไทยและนายไมเคิลจางครับผู้จัดการทั่วไปแห่งภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกของ World Poker Tour นะครับทัวร์นาเมนต์โป๊กเกอร์ระดับโลกรวมทั้งนักกีฬาโป๊กเกอร์ครับเจ้าหน้าที่เข้าร่วมกันอย่างคับคั่งที่ โอ บี Live ชั้น ห้า และ หก ศูนย์การค้า เอ็มสเฟียร์ กรุงเทพ โดยทัวร์นาเมนต์ครับโป๊กเกอร์ระดับโลกร่วมกับทางสมาคมกีฬาโป๊กเกอร์แห่งประเทศไทยครับจัดสาธิตการแข่งขันโป๊กเกอร์ทัวร์นาเมนต์ครั้งแรกในประเทศไทยหลังจากที่คณะกรรมาธิการการกีฬาแห่งประเทศไทยได้อนุมัติให้กีฬาโป๊กเกอร์ได้การรับรองเป็นชนิดกีฬาตามประกาศของการกีฬาแห่งประเทศไทยเรื่องของการกำหนดชนิดกีฬาครับโดยงานนี้ครับจัดขึ้นที่ ยู โอ บี Live ชั้น ห้าหก นะครับศูนย์การค้า เอ็มสเฟียร์ กรุงเทพครับแข่งกันในวันที่ สามสิบ กรกฎาคมไปจบวันที่ ห้า สิงหาคมครับโดยมีผู้เข้าร่วมทำการแข่งขันจากนานาประเทศครับร่วมกว่าถึง สามร้อย คน และมีผู้ชมนะครับจากต่างประเทศเข้าร่วมชมงานนี้ถึง หนึ่งพัน คน รวมถึงนักกีฬาระดับโลกด้วยเช่นกัน
ครับขณะที่ทางด้านของนายกฤษดาตันเทิดทิศเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็ได้กล่าวถึงเรื่องนี้เช่นเดียวกันว่าสำหรับงาน ดับเบิลยู พี ที Prime Thailand Exhibition สองพันยี่สิบห้า ครั้งนี้เป็นการจัดนิทรรศการสาธิตการแข่งขันโป๊กเกอร์แบบทัวร์นาเมนต์ครั้งแรกในประเทศไทยหลังจากที่การกีฬาแห่งประเทศไทยได้ประกาศให้โป๊กเกอร์เป็นชนิดกีฬาซึ่งอีเวนต์นี้จัดขึ้นเพื่อสร้างความรับรู้ให้กับพี่น้องประชาชนว่าจริงๆแล้วโป๊กเกอร์เป็นกีฬาชนิดหนึ่งที่เล่นกันนะครับแน่นอนว่าจากการที่เข้ามาศึกษาเรื่องตัวเลขนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาประเทศไทยผ่านอีเวนต์นี้เป็นอีเวนต์ปกติจะสามารถสร้างรายได้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาทต่อปีซึ่งในประเทศไทยเองก็มีนักกีฬาโป๊กเกอร์เก่งๆอย่างปุณกันปุณศรีซึ่งปีที่แล้วเป็นอันดับหนึ่งของโลกขณะที่ทางด้านของพลตำรวจตรีรัฐสัญญาเพียรสมภารนายกสมาคมกีฬาโป๊กเกอร์แห่งประเทศไทยกล่าวว่าการจัดการครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ก็เพื่อส่งเสริมภาพลักษณ์ของประเทศไทยให้เป็นศูนย์กลางจัดกิจกรรมระดับนานาชาติโดยเฉพาะด้านการกีฬาและก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวตลอดจนการเปิดโอกาสให้มีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ระหว่างผู้เข้าร่วมตามการแข่งขันระดับนานาชาติขณะที่ทางด้านของนายปุณกันปุณศรี โป๊กเกอร์ที่สร้างผลงานอันดับหนึ่งของโลกในฐานะนักกีฬาโป๊กเกอร์ที่มีคะแนนสะสมจากอันดับ Global Poker Index สูงสุดเมื่อปีที่แล้วกล่าวว่าสำหรับโป๊กเกอร์นั้นในมุมมองของต่างชาติมองว่าเป็นกีฬามานานแล้ว แล้วก็มีการแข่งขันทั่วโลก โดยส่วนตัวมองว่าการที่โป๊กเกอร์ได้รับการประกาศให้เป็นชนิดกีฬาในประเทศไทยถือว่าเป็นโอกาสให้ชาวต่างชาติได้เดินทางมาแข่งขันในประเทศไทย เพราะบางคนที่เล่นกีฬาไม่เคยแข่งขันที่ประเทศไทยเลย ข้อดีก็คือจะช่วยให้มีการสร้างอาชีพเพิ่มมากขึ้น และช่วยให้คนไทยมีศักยภาพที่ดีขึ้นในกีฬาโป๊กเกอร์ ด้านกีฬาโป๊กเกอร์ของไทยนั้นก็ค่อนข้างที่จะได้รับความนิยมกันมาก หลังจากนี้เชื่อว่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อย่างแน่นอน อย่างในงานนี้ก็มีเข้าร่วมทำการแข่งขันไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อย คนถือว่ามากกันเลยทีเดียว
ครับเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์นะครับของผู้บริหารครับกับทางท่านเลขานุการกันครับ
จัดแข่งขันอย่างเป็นทางการ
ครับก็งานในวันนี้ก็คือเป็น Thailand Exhibition นะครับก็คือเป็นนิทรรศการนะครับเนื่องจากว่าทางการกีฬาแห่งประเทศไทยโดยบอร์ดการกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ยเพิ่งประกาศให้โป๊กเกอร์เป็นชนิดกีฬานะครับเพราะฉะนั้นอีเวนต์ในวันนี้เนี่ยที่จัดขึ้นเนี่ยก็เพื่อจะสร้างการรับรู้นะครับให้กับพี่น้องประชาชนว่าจริงๆแล้วโป๊กเกอร์เนี่ยเป็นกีฬาชนิดหนึ่งนะครับที่ทั่วโลกเล่นกันจริงๆแทบจะเรียกได้ว่าเล่นกันมากที่สุดเป็นกีฬาหนึ่งเลยก็ได้ที่ประชากรโลกเล่นนะครับแล้วก็มีแพร่หลายในหลายๆประเทศนะครับแม้แต่ในประเทศจีนเองนะครับที่เขาไม่เอาเรื่องคาสิโนเนี่ยก็ยังมีกีฬาชนิดนี้ในประเทศจีนนะครับ
ทีนี้ที่เห็นมีนักกีฬาจากหลายชาติมาร่วมแข่งขันแล้วก็ ท่านมองว่าตรงนี้จะช่วยการท่องเที่ยวได้มากน้อยขนาดไหน
โอ้แน่นอนครับคือจากที่เข้าได้เข้ามาศึกษาในเรื่องของตัวเลขนะครับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามาในประเทศไทยหากอีเวนต์นี้จัดเป็นอีเวนต์ปกตินะครับจะสามารถสร้างรายได้ไม่ต่ำกว่าหมื่นล้านต่อปีแน่นอนครับ
แนวทางหลังจากนี้ครับในการส่งเสริมกีฬาโป๊กเกอร์ในไทยทำยังไงบ้างครับทางรัฐบาล
จริงๆแล้วนะฮะเรื่องนี้เนี่ยผมวันนี้ผมมีนักกีฬาโป๊กเกอร์ของไทยนะครับซึ่งคุณคุณนัทเนี่ยนะครับปีที่แล้วเนี่ยท่านเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับซึ่งจริงแพร่หลายอยู่แล้วในประเทศไทยเพียงแค่ว่าเรายังไม่ได้โปรโมทให้เป็นชนิดกีฬาในประเทศไทยแค่นั้นเองนะครับก็จริงๆอยากให้สัมภาษณ์ตัวนักกีฬาเองซะหน่อยนะครับ
ให้ให้คุณนัทพูดถึงประโยชน์นิดนึงครับที่ทางกกท ให้โป๊กเกอร์โป๊กเกอร์เป็นกีฬาเนี่ยตรงนี้มองยังไงบ้าง
จริงๆเอ่อโป๊กเกอร์ในสมาคมต่างชาติคือถูกมองว่าเป็น brain sport มาเอ่อ ตั้งนานแล้วนะครับ แล้วก็มีการแข่งขันทั่วโลกเลยเป็น prestigious event มากมาย ก็จริงๆ ผมมองว่าการที่เมืองไทยได้มีโอกาสจัดนิทรรศการแบบนี้มันเป็นการที่ให้ชาวต่างชาติได้มีโอกาสได้มารู้จักประเทศไทยด้วยอาจจะเป็นชาวต่างชาติที่อาจจะเล่นกีฬานี้แต่ว่าไม่เคยได้มาเมืองไทย รวมถึงจริงๆ ผมว่าผลเอ่อข้อดีมัน มีเยอะนอกจากการท่องเที่ยวที่จะถูกส่งเสริมแล้วมีการสร้างอาชีพเพิ่มขึ้นครับมันมีการที่เราได้ raise awareness ให้หมายถึงคนไทยอาจจะมีศักยภาพที่ดีขึ้นในระยะยาวในการที่ไปแข่งต่างประเทศพวกนี้ด้วยครับ น่าจะเป็น knock on effect หลายอย่างอยู่
ส่วนตัวจะแข่งด้วยไหมครับหรือว่าอย่างไงรายการนี้
เพราะเพราะว่าตัวผมเองติดภารกิจแข่งต่างประเทศอยู่เดี๋ยวบินไปประเทศเกาหลีพรุ่งนี้ตอนกลางคืนครับ
ทางสมาคมบ้างครับตอนนี้แผนการดำเนินการของสมาคมโป๊กเกอร์เนี่ยจะจดทะเบียนเป็นแห่งประเทศไทยหรือว่ายังไงต่อครับ
ก็ ตอนนี้กำลังอยู่ในระหว่างดำเนินการนะครับหลังจากที่มีการประกาศอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว เราก็ เตรียมการที่จะ ตั้งเป็นสมาคม
ในส่วนของนักกีฬาเราเองมีมีมากน้อยขนาดไหนครับเท่าที่ประเมินดูแล้ว
เอ่อผมคิดว่ามีมีมากนะครับอย่างช่วงขนาดช่วงต้นนะฮะ วันนี้ก็มาสมัครกันเยอะจนรับไม่ไหว
คือที่ผมว่ากีฬาโป๊กเกอร์เป็นกีฬาที่คนไทยค่อนข้างนิยมอยู่แล้วครับแต่อาจจะไม่ไม่ได้มีโอกาสที่ได้ไปเล่นต่างประเทศซะมากเท่าไหร่พอเริ่มมีการจัดที่ไทยก็ผมว่า ไปเรื่อยๆก็น่าจะมีมากขึ้นเรื่อยๆครับผมว่าจริงๆจากวันนี้ที่ผมดูก็วันละไม่ไม่ต่ำกว่าร้อยกว่าคนนะครับ ที่มีเข้ามาร่วมแข่งขัน
นะครับนี่ก็คือข่าวแรกครับในช่วงของ Sport Tonight ในค่ำคืนนี้ครับกับโป๊กเกอร์ครับก็เปิดเป็นชนิดกีฬาก็รอที่การกีฬาแห่งประเทศไทยจะนะครับอนุมัติในการจัดตั้งสมาคมนะครับแล้วก็มีการลงนามในทะเบียนอย่างชัดเจนต่อไปนั่นเองนะครับนี่คือช่วงแรกครับเราพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงที่สองครับ